เรียงลำดับ จนถึงคู่พิธีการนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ คู่ต่อไปจะเป็นคู่ของจอมหลอยกับทวีทรัพย์ หลังจากนั้นจะเป็นคู่ของ อภิวัฒน์นะครับ อภิวัฒน์ กับทางด้านธนิต แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นคู่ของโชคพิชิต โชคพิชิตกับทางด้านธนกิจ หลังจากคู่นั้นก็จะเป็นคู่ของชนะศึก ชนะศึกกับทางด้าน เบิกเลิกจิ๋ว แล้วก็ไปเป็นคู่พิธีการครับท่านผู้ชม นี่กำไรเพชร กับทางด้านปานเพชรนี่ครับคู่พิธีการเตรียมพร้อมด้วยนะครับ ใกล้จะถึงคู่พิธีการนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ เป็นคู่รองครับคู่รองคู่เอก กำไรเพชรสวหวาย กับทางด้านปานเพชร สิทธิ์เสียนเอฟ พูดถึงเซียนเอฟในรายการวันที่ 13 เมษายน ที่วัดหนองผือเนี่ย 13 เมษายนที่อำเภอพนมไพรที่วัดหนองผือ เขาจองนะ โดยผู้ใหญ่ทิพย์เซียนเอฟ ครับผม หมอลำเปิดแล้วครับพี่น้องครับเปิดงานแล้วเป็นอย่างเหล่ามวยมาเนี่ย ย่านแต่หมอลำได้ลืมเนาะขอเวลานอกครับ เข้ามุมขาวสิลูกขอเวลานอกแป๊บ ให้ท่านสสเพิ่งขึ้นเปิดงานทั้งพุ่นก่อน ท่านมีตุบตับทั้งพุ่นนะแม่นโลดเนี่ย ว่ายังไงคนสวยว่ายังไง หัวหน้าค่ายที่สวยที่สุดในประเทศไทย มาแล้วต้องสลาที่ ของแท้เว้ย <laughs> เก๋ใหม่เก๋ใหม่ของแท้เลยเอาของแท้มาเลยวันนี้ หัวหน้าค่ายที่สวยที่สุดในประเทศไทย เชิญบนบัลลังก์พิธีนะครับวันนี้สนับสนุนเต็มที่เลย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย ชมต่อได้ครับ เอาละเอาละ สังเกตที่นวมสังเกตที่นวม โอ้ ขึ้นมาจับเข่าเลยเอาหัวใจ มาแล้วโอ้โหเท โอ้โห ขอบคุณมากครับ ทีมงานโปรโมเตอร์วันนี้โอ้โหทีมงานกำนันดวนเอ้าโอ้ย เชิญท่านกำนันดวนนะครับบนประลัมพิธีนะครับกำนันดวนครับเชิญครับ หมดยกที่หนึ่งครับ เก่งมากนะ ยกที่สองยกที่สอง ตัวนี้ไปกับ 5,000 ตอนนี้ท่านสวท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม ท่านสวรณฤทธิ์ ปริยะตระกูลนะครับ ปริยะจักรกูลท่านสวแดงครับเดินทางมาถึงครับวันนี้ แล้วก็ท่านนายอำเภอ ก็ท่านก็เดินทางมาถึงแล้วด้วยนะครับแฟนๆก็รอสักครู่ครับคู่พิธีการนะครับ ท่านคณะพล นิธิธนาพลนะครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงท่านนายอำเภอ ท่านนายอำเภอเชียงขวัญนะครับวันนี้เดินทางมาถึงแล้ว มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับคู่นี้ จอบหลอยกับทวีทรัพย์ ยกสุดท้ายครับ มีขู่มีขู่ด้วยมีขู่ด้วย แดงยอดนักรบแล้วก็น้ำเงินก็ทวีโชค คู่นี้ กรรมการรวบรวมคะแนนครับ คู่ที่8แล้วนะ ชูมือ แดงครับเป็นฝ่ายชนะไปด้วยคะแนน ยอดนักรบ บะเคซิตี้ครับ ชนะทวีโชคสวิรกุลไป